เป็นยุคของฟองสบู่แตกโดนลอยแพหมดเลย เราขอไม่กลับไทยแล้ว เราเริ่มรู้ว่าเออจริงๆบ้านเราไม่ได้สบายเหมือนคนอื่น ก็กลับมาเรียนต่อจนจบมหาลัยปุ๊บก็ตัดสินใจไปออสเตรเลียเรียนต่อในใจอยากเรียนทำอาหารมากเพราะว่าใจอ่ะชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กๆเรียนทำอาหารมาตลอดนะคะคือมีวิชาคหกรรมนั่นนู่นนี่เราจะ enjoy เป็นพิเศษก็เลยคิดว่าเออจะไปเรียนภาษาต่อที่ออสเตรเลียเราก็คิดเหมือนเดิมแหละว่าตั้งใจไปเก็บเงินแล้วก็เรียนนะคะเราก็จะวางแผนว่าเออเราไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ทุกคนพอไปถึงอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่คิดคือแบบ เราไปอยู่กับ host family นะคะก็คือครอบครัวของคนออสเตรเลียแล้วเราไปอยู่แล้วเราเหงามากแบบคือมันไม่เหมือนตอนไปอเมริกาที่มันมีเพื่อนอะแต่พอไปออสเตรเลียรอบเนี้ยคือไปคนเดียวซึ่งมันมีเหตุการณ์ดราม่าคือแบบเราขึ้นรถไม่เป็นบ้านที่เราอยู่อะมันไกลจากในเมืองมากคือมันต้อง take tram tram ก็คือเป็นรถรางของที่ออสเตรเลียนะคะซึ่งบิวไปอยู่รัฐเมลเบิร์นนะคะคือโรงเรียนมันอยู่ในเมืองเราต้องขึ้นรถกลับบ้านเนี่ยแบบประมาณสี่สิบกว่าป้ายแล้วเราก็ดันลงผิดเพราะว่ามีผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งอะมาบอกว่า you you ไปกินกาแฟบ้านเราไหมอาจารย์อะเคยบอกที่โรงเรียนว่าระวังเรื่องนี้นะถ้าใครชวนไปกินกาแฟที่บ้านมันหมายความว่าเขาจะชวนเราไปแบบอย่างนั้นนะนึกออกไหมทีเนี้ยเราก็แบบตกใจมากคือบิวอะเป็นคนที่เอาจริงๆคืออ่อนต่อโลกมากคือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้รู้ทุกมุมของบิวอะอาจจะมองว่าบิวแบบดูเก่งดูอะไรเงี้ยดูรู้ไปหมดเลยจริงๆบิวเป็นคนที่โง่โลกมากทุกคนคือแบบที่กลัวกลัวไปหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบตกใจเราก็ลงป้าย tram อันนั้นนะซึ่งพอลงไปปุ๊บเราไม่มีที่หลบด้วยเราก็แบบโทรหา host host ก็ไม่รับนะคะเขาก็ยังไม่กลับบ้านเราก็โทรหา agent ที่ไทยนะคะคนที่ส่งเรามาว่าแบบทำยังไงดีตอนนี้เราแบบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เขาก็ติดต่อ host ให้เราไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องเดินหาบ้านเองอะไรเงี้ยพอกลับมาบ้านได้ปุ๊บเราโทรหาพ่อเลยว่าเราไม่ไหวแล้วตอนนั้นมาอยู่แค่ประมาณอาทิตย์เดียวแต่มันเป็นเจ็ดวันที่อยู่คนเดียวสู้ทุกอย่างด้วยตัวเองคือแบกกระเป๋าเองเดินหาโรงเรียนเองคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องเองหาอาหารกินเองคือมันจากที่แบบอยู่กับพ่อแม่มาตลอดก็อยู่ๆก็ต้องมาอยู่ด้วยตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร้องไห้แบบหนักคือพ่อไม่อยากให้มาเลยนะคะพ่อกลัวว่าเราจะอยู่ไม่ได้เออเราก็แบบร้องไห้บอกพ่อขอกลับพ่อก็บอกว่าได้งั้นก็กลับมาเราก็ยิ่งร้องไห้หนักเลยทุกคนคือแบบก่อนมาทะเลาะกันพ่อยังไงก็ไม่ให้มาเราก็ยังไงก็จะมาเราก็บอกว่ายังไงเราก็จะมาพอเขาดันพูดว่าให้กลับอีกอะเรายิ่งแบบรู้สึกผิดเฮ้ยเราทำอะไรลงไปวะเราดื้อจะมาเราเจอเรื่องแค่นี้เราไม่สู้หรอตั้งแต่นั้นก็คือคิดได้เลยว่าไม่ได้ละตั้งแต่นี้ไปฉันจะต้องสู้ไม่ว่าจะเจออะไรฉันก็จะสู้อันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บิวกลายเป็นอีกคนนึงเลยตอนอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่นั้นบิวก็เริ่มออกมาเช่าห้องอยู่เองเพราะว่าอยู่กับ host family อะค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแบบเดือนละพันเหรียญแล้วก็มีค่าอินเทอร์เน็ตค่านู่นค่านี่อีกนะคะ ซึ่งเดือนละพันเหรียญมันแพงมากก็คือ สามหมื่น ต่อเดือน ก็รู้สึกว่าเออเราจ่ายไม่ไหวแล้วเราสงสารพ่อแม่โอเคตัดสินใจหางานแล้วก็ย้ายออกมาอยู่ในเมืองนะคะ ก็คือไปเช่าบิวไปอยู่ในห้องแบบเป็น living room นะคะ ก็คือที่นู่นอ่ะมันจะแบ่งซอยห้องก็คือมันจะเป็นคอนโดใช่ไหมคะ unit หนึ่งอ่ะจะมีสองห้องนอน คนที่มีตังค์หน่อยเนี่ยก็จะได้อยู่ห้องที่นอนคนเดียวได้เลย ก็คือเช่าทั้งห้อง แต่คนที่แบบไม่ค่อยมีก็อาจจะหารสองคือในหนึ่งห้องนั้นอะอยู่กันสองคนสองเตียงคนละเตียง แต่ว่าดราม่าสุดคือคนที่แบบไม่มีตังค์หนักเลยคือแบบเป็นประเภทบิวนะคะ ก็คืออยู่ห้องที่เป็น living room ก็คือเป็นห้องโถงเนี่ยแหละที่คนอื่นเขามานั่งดูทีวีอะไรกันอะเขาก็จะกั้นคอกให้เราเล็กๆนะคะ เป็นแบบพอดีตัวเลยอะพอดีตัวจริงๆอะคือเข้าไปปุ๊บก็คือนอนเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เราก็อยู่แบบนั้นแหละเราก็เช่าแบบนั้นอยู่ ซึ่งมันถูกมากก็คือประมาณ สี่ร้อย เหรียญนะคะ จาก หนึ่งพัน เหรียญเหลือ สี่ร้อย เหรียญเราก็ทำงานไปด้วยนะคะ ตลอดเส้นทางก็คือเก็บเงินตลอดนะคะ พอเรียนภาษาจบ หก เดือน เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าต้องต่ออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะอยู่ต่อได้นะคะ ตอนนั้นน่ะบิวมีสองทางเลือกก็คือ หนึ่ง เรียนทำอาหาร ซึ่งตอนนั้นดูไว้เป็นโรงเรียนชื่อ Williams Angliss นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนทำอาหารที่เมลเบิร์นที่ค่อนข้างแพงมาก กับอีกหนึ่ง choice ก็คือต่อ diploma เป็นคอร์สสั้นๆ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยมีสอง choice นะคะ เราประเมินแล้วว่า choice แรกเป็นความฝันคือได้เรียนทำอาหาร กับ choice ที่สองคือมองปัจจุบันนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็คือเลือกมองปัจจุบันเพราะเราไม่มีเงินจริงๆ ไม่มีทางเลือกนั่นเองเหมือนจะมีทางเลือก ก็คือเราตัดสินใจว่าเราจะทำงานไปด้วยเก็บเงิน แล้วก็หาประสบการณ์ในครัวแทน เพราะเราทำงานในร้านอาหารอยู่แล้ว พยายามไปทำงานในครัวมากขึ้นนะคะ ก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานในครัวจะไม่มากไม่น้อยตอนนั้นได้ทำหลายร้านมากบิวทำสี่ร้านนะคะ ทั้งหมดมีไทย อิตาเลียน เวียดนาม แล้วก็ทำร้านมาเลทำหลายร้านแหละเก็บประสบการณ์จนมาทำร้านไทยเป็นหลักนะคะ ในสี่ปีที่เราทำงานในครัวเนี่ยเราก็มีเป้าหมายแล้วเป้าหมายแรกในชีวิตของบิวก็คือเก็บเงินสดให้ได้หนึ่งล้านบาทก่อนอายุ ยี่สิบห้า ซึ่งบิวทำได้ด้วยการเก็บเงินเนี่ยแหละ คือต้องบอกก่อนว่าย้อนกลับไปนะคะ อย่างที่บอกว่าบิวเป็นคนมีแผนในชีวิต บิวตั้งใจไว้ว่าบิวจะมีเงินหนึ่งล้านบาทก่อนอายุ ยี่สิบห้า ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ซึ่งตอนนั้นมองว่าหนึ่งล้านบาทมันเยอะมาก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 สำหรับเรา แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเยอะขนาดไหนหายากขนาดไหน แต่เราตั้งใจไว้ว่าทำได้แหละในอีกสิบกว่าปี แล้วเราก็ฝันอย่างนั้นมาตลอด ระหว่างทางเราก็คิดว่าทำยังไงให้มันได้หนึ่งล้าน ก็คือการไปทำงานเมืองนอกนั่นเอง พอเป้าเรามีหนึ่งล้านปุ๊บเราก็เลยทำทุกอย่างเพื่อให้มันได้หนึ่งล้าน เห็นไหมมันไม่มีความบังเอิญ มันเป็นความตั้งใจที่บิวคิดไว้แล้วว่าบิวจะต้องทำให้ได้หนึ่งล้านบาท ซึ่งตอนอายุ ยี่สิบสี่ บิวได้หนึ่งล้านบาทเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทนะคะ อันนั้นคือทำงานเก็บหอมรอมริบ บิวได้จะไม่เหมือนคนอื่นเลย คือจะทำทุกอย่างที่มีโอกาส คือมีโอกาสอะไรบิวทำหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่เที่ยวไม่กินไม่เล่น น้อยมากจริงๆ คือคนอื่นอะทำงานมาเก็บเงินไปเที่ยวรัฐนู้นรัฐนี้ ซึ่งบอกก่อนนะทุกคนว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ต้องมาแบบดราม่าว่าก็เธอใช้ชีวิตสิคือโอเค การใช้ชีวิตสำหรับบิวคือใช้ชีวิตไปตามแผนที่บิววางไว้ บิววางแผนไว้แล้วว่าช่วงชีวิตไหนที่บิวจะเที่ยว คือตอนนั้นยังไม่ถึงเวลา บิวก็เลยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเก็บเงิน เราก็เก็บเงินก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือชีวิตที่บิวเลือกนะคะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าอยู่ประมาณสิบปี ก็คือกลับมาตั้งตัวได้พอดีแบบอาจจะกลับมาแบบด้วยเงินก้อนนึงซื้อบ้านอะไรอย่างนั้นนะคะ มีวันนึงที่บ้านโทรมาบอกว่าแม่ ไม่สบายหนักมากต้องผ่าตัดสมองด่วน เราก็ตัดสินใจบินกลับเลย คือพอบินกลับไปปุ๊บเราก็เฝ้าแม่ผ่าตัด ตอนนั้นแม่เป็นเส้นประสาทคู่ที่ห้าอักเสบ คือแม่เนี่ยปวดมาสองปีแล้ว เราไม่เคยบอกใครเลย อดทนอย่างเดียว แล้วคือพอเราไปคุยกับคุณหมอ คุณหมอว่าเคสนี้เป็นเคสที่ผ่าตัดมาอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ โรคทางสมองมันเป็นอะไรที่บอกไม่ได้เลยว่าจะหายหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่าก็ไม่หาย แต่ถ้าผ่าอาจจะมีสิทธิ์หาย เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจให้แม่ผ่า เราก็ภูมิใจมากคือเราเอาเงินของเราเนี่ยแหละให้แม่ผ่าตัดนะคะ ซึ่งพอแม่ผ่าตัดเสร็จเราก็เฝ้าแม่จนแม่หาย แม่บิวอะมีลูกอายุตอนประมาณสามสิบแปด ซึ่งแม่บิวอะจะอายุเยอะกว่าผู้หญิงคนอื่นเยอะมาก นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บิวใฝ่ฝันที่จะต้องเก็บเงินให้ได้นะคะ เพื่อจะทำให้เขาสบายก่อนที่เขาจะแก่ไปมากกว่านี้ เราก็เลยบินกลับไปออสเตรเลีย เคลียร์ทุกอย่างกลับมาไทย พร้อมกับเงินก้อนหนึ่งนะคะ กลับมาว่าตั้งใจว่าจะมาทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไทย อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่บิวเริ่มทำธุรกิจด้วยเงินของตัวเองก็มาถึงจุดนี้แล้ว ก็ฟังดูเหมือนง่ายสบายนะคะ แต่ช่วงเวลาที่บิวทำสี่ปีนั้นนะบิวได้โรคโรคหนึ่งพ่วงกลับมาด้วย คือโรคลมพิษเรื้อรังเป็นอย่างนี้นะคะ ติ๊ง คือสภาพเนี่ยมันจะเป็นผื่นเต็มตัวแดงบวมแล้วก็แสบคัน บิวจะเป็นอย่างนี้ทุกวันเยอะมากคือแบบเต็มตัวไปหมดนะคะ ทรมานมากแสบร้อนไปหมดแย่มากอะเป็นตลอดสี่ปีนะคะ เพราะว่าเราทำงานหนักและนอนน้อย อันนั้นคือโรคที่เราได้พ่วงมานะคะ จากเงินที่ได้มาด้วยนะคะ คือเราเป็นคนที่ทำงานหนักอย่างที่บอกว่าบิวไม่ปฏิเสธงานเลย อะไรใครให้ทำชิปไหนว่างเราเติมหมด คือทำงานตั้งแต่สิบโมงจนถึงหกโมงเช้า คือเราไม่ได้นอนเลย แล้วระหว่างที่เปลี่ยนชิปเนี่ยคือทำงานร้านนึงไปอีกร้านนึงเนี่ยเราจะไปนอนที่สถานีรถไฟเอา ก็คือไปนอนตามข้างทางเหมือน homeless ทุกคนคือแบบ คือไม่อายเลย คือบิวอยู่เมืองนอก คือไม่แต่งตัว ไม่แต่งหน้า ไม่อาย แล้วพอเราได้โรคนั้นกลับมากลับมาไทยปุ๊บ เราก็ต้องรักษาตัวนะคะ ซึ่งก็พยายามรักษาหลายวิธีมากๆ จนไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ คุณหมอท่านนี้ก็แนะนำว่าให้หยุดทำงานก่อน สาม เดือน รักษาตัว หมอให้โจทย์ว่าให้ทำการบ้าน สาม อย่างนะคะ หนึ่ง คือเปลี่ยนอาหาร สอง คือพักผ่อนให้ได้ แปด ชั่วโมงต่อวัน สาม คือออกกำลังกาย คือหมอก็คุยกับเราก่อนแหละ เออ เราก็พอมี budget ที่แบบพอจะหยุดอยู่บ้านได้นะคะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบบ่มเพาะอ่านหนังสือนั่นโน่นนี่ ระหว่างเนี้ยบิวเป็นคนที่ใฝ่รู้อยู่แล้ว ชอบดูคลิป ชอบอ่านหนังสือ อยากรู้อะไรก็ถามนะคะ ก็คือเป็น เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว ใครบอกอะไรเรียนรู้แล้วจำหมดเลย แล้วก็ไม่ทำตัวรู้อะ คือเอ้ยฉันไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะ เรียนรู้มาตลอดนะคะ มันก็เลยกลายว่าเราสะสมความรู้หลายๆด้านมาก ทีเนี้ยบิวก็รักษาตัวหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ก็ก็ เริ่มศึกษาธุรกิจไปด้วยนะคะไปเจอเทรนเนอร์คนหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไปออกกำลังกาย เทรนเนอร์บอกว่าเออเนี่ยต้องกินอกไก่นะ ถ้าเกิดออกกำลังกายอย่างเงี้ยจะได้แบบกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็แบบหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่กิน อกไก่มันเป็นอะไรที่เหนียวอ่ะ มันเหนียวมันไม่อร่อย ซึ่งเทรนเนอร์พอแนะนำอย่างนั้นเราก็แบบก็มันไม่อร่อยเลย แต่เขาว่าแนะนำให้กิน ระหว่างนั้นเนี่ยบิวก็ศึกษาเรื่องอาหาร แล้วก็โภชนาการตามความชอบของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ธุรกิจ เราก็แบบถ้างั้นลองทำกินเองละกันทำให้มันกินง่าย เราก็เลยไปทำให้มันเป็นอกไก่ยอค่ะ คือเราเป็นคนชอบกินของหวานทุกคน แล้วเรารู้สึกว่าเออเราจะขึ้นรูปมันยังไงก็ได้ให้เราอยากกินอะเราก็เลยทำรูปสามเหลี่ยม shortcake นะทุกคนมีรูปติ้งเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำนะคะ แล้วก็เอาไปให้คนนู้นคนนี้กิน คนก็เริ่มแบบเฮ้ยอร่อยขนาดนี้ทำขายเถอะ แล้วก็เฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นจริงหรอ ซึ่งซึ่งเรามองว่าเราอะอร่อย แล้วคนอื่นเริ่มบอกหนาหูแล้วว่ามันอร่อย เราก็เลยทำทานเองนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นธุรกิจนับตั้งแต่นั้นมาอ่ะบิวเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็จะพอเห็นแล้วว่าแบบแผนชีวิตบิวอะวางไว้ตลอดนะคะ ไม่ได้เป็นคนไหลไปตามสถานการณ์ แต่เป็นคนมีแผนกับตัวเอง แล้วก็พยายาม มันไม่ได้ประสบความสำเร็จในวันเดียว ทุกคนมันต้องใช้เวลา อย่างชีวิตบิวที่เล่ามาเนี่ย ไม่ได้บอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ว่าสำหรับบิวอะบิวมีความสุขแล้วนะตอนนี้อะมีงานมีเงินที่พอจะเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็ทำตามความฝันตัวเองได้ ซึ่งแม่เราเขาก็ได้อยู่ในจุดที่เขาแบบโอเคมีความสุขอย่างเงี้ย เราก็เห็นเขาหัวเราะมากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ นี่คือความสุขของบิว อยากให้โฟกัสที่ตัวเอง ความฝันใครความฝันมันไม่เหมือนกัน วัดกันไม่ได้ บิวก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่อยๆทำไปตามกำลังที่เรามีนะคะ แล้วก็การวางแผนเป็นสิ่งที่ดี บิวเชื่อว่าแต่ละคนมี skill เป็นของตัวเองในด้านที่ตัวเองถนัดก็ลองหาสิ่งที่ตัวเองแบบชอบถนัดดูนะคะ ใครมีอะไรปรึกษาหรือว่าระบายอะไรหรือว่ามีไอเดียอะไรแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะบิวรู้สึกว่าการเรียนรู้ชีวิตคนอื่นอ่ะมันเป็นประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ ถ้าเกิดเราหยิบมาใช้ได้ถูกต้อง อี พี นี้ไปก่อนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Black Milk ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของบิวนะคะ เดี๋ยวก็จะมีแม็กมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ฝากกด subscribe กด like แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็คอมเมนต์คำถามมาได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย